สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยน Pressure Switch นะครับในส่วนของปั๊มน้ำอัตโนมัติของ Hitachi นะครับซึ่ง Hitachi ตัวนี้เป็นรุ่น 2NX นะครับ PMW 250 นะครับ 250 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ เกิดการพังเสียหายนะครับก็มีการซ่อมแซมเฉพาะหน้าไป เนื่องจากพลาสติกด้านหลังนะครับของตัวนี้มันแตกนะครับทำให้มุมของตัวปั๊มไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกตินะครับ มุมตัวนี้นะครับพอดีเอา cable tie รัดไว้มันหักนะครับ ตัวนี้มันหัก เมื่อมันหักปุ๊บมันก็เลยส่งผลทำให้ ตัว pressure switch เราไม่ทำงานตาม หน้าที่ของมันต่อแล้วไม่หยุดนะครับ อาการคือเราใช้อะไรเคาะๆมันถึงจะหยุดนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยน สวิตช์ pressure กันนะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรากำทำหน้าที่ในส่วนของการถอด ชุด ตัว capacitor นะครับ มีสกรูด้วยกัน2ตัวนะครับ อันหนึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อถอดแล้วนะครับก็จะสามารถ เห็นในส่วนของชุดควบคุมนะครับเราจะถอด ในส่วนของ สายไฟของ Pressure Switch นะครับ ในส่วนของสายไฟ Pressure Switch จะเป็นสายสีขาวนะครับก็จะมีต่อไฟเข้า1จุดตรงนี้แล้วก็หางปลาสีเทาตรงนี้นะครับเข้าที่จุดนี้นะครับ เราจะทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการหมุน นะครับ pressure switch ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ซึ่ง pressure switch ตัวนี้ จะมีขนาดเกลียวอยู่ที่ 3/8 นะครับ 3/8 ก็สามารถ ไปเปลี่ยนเองได้นะครับ แต่ต้องมีค่าแรงดันที่เท่ากันนะครับ ซึ่งค่าแรงดันของ pressure ของ Hitachi นะครับอยู่ที่ ตอน on นะครับ 2.0 นี่เริ่มทำงานนะครับ แล้วก็เวลาที่เราปิดก๊อกปิดอะไรนะครับแรงดันจะต้องอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับหรือ 260 กิโลปาสคาล ก็จะหยุดทำงานนะครับใช้แรงดันเท่าเดิมนะครับเราได้ในส่วนของ pressure switch มานะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวเทียบนะครับค่าแรงดันก็ใกล้เคียงกันนะครับตอน off ก็อยู่ที่ 2.8 นะครับแล้วก็ตอน on อยู่ที่ 2.2 นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ทำการต่อสายนะครับ แล้วก็เข้าขั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะประกอบ ตัวนี้แล้วก็ทดลองกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทดสอบทดลองกันดูนะครับ ครับตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ เราจะมาปิดน้ำกันนะครับ ตอนนี้เปิดน้ำแล้วนะครับ เรามาปิดน้ำกันครับ ตอนนี้ก็ หยุดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ในกรณีถ้าสวิตช์นะครับ เวลาบางทีนะครับ แรงดันสูงแตกต่างกันนะครับ ถ้ามันไม่หยุดทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะปรับนะครับ ในส่วนของสวิตช์แรงดันตรงนี้นะครับ ให้สามารถ ใช้งานได้ตรงตามความต้องการของเรานะครับ โดยการปรับนะครับ ขออนุญาต การปรับให้เป็น บวกและลบนะครับ ลบก็คือลดแรงดันนะครับ ให้เขาตัดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าบวกก็คือตัดให้ช้าลงนะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการที่จะ แก้ไขนะครับสำหรับคนที่ซื้อ ในส่วนของ pressure switch ไม่ตรงตามค่าแรงดันก็สามารถปรับตั้งได้ครับ ขอบคุณครับ